ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถที่ไมค์กู๊ดคาร์ได้นะครับ พี่เอทำอาชีพอะไรครับพี่
ขับรถบรรทุกครับ
ครับผมขับรถบรรทุกนะครับ เอกสารยุ่งยากไหมครับพี่
ไม่
ไอจัสวันมือสองกับไม้ได้บอเก๋งผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาท ตอนนี้ อี พี ที่สิบเอ็ดแล้วครับ สวัสดีครับผู้จัดการตั้มครับผม วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มาปล่อยรถคนเดียวครับผมครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงรายการจะเอาไหมล่ะจะไหมล่ะกับรถสวยๆของไมค์กู๊ดคาร์นะครับ ก่อนที่จะเข้ารายการเด็ดๆเจอกับลูกค้าเจ้าของรถคันนี้นะครับ ทางไมค์กู๊ดคาร์ก็มีมาตรฐาน สี่ พี คอยบริการลูกค้าอีกเช่นเคย P ที่หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ท้าเช็คศูนย์ได้ P ที่สอง Premium Service เรามีบริการดูแลหลังการขายดูแลเครื่องยนต์เกียร์นานถึง หก เดือน หรือ หนึ่งหมื่น กิโล พรีเมียมที่สาม Premium Finance เรามีเจ้าที่คอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเป็นเจ้าที่มืออาชีพทางนั้นนะครับผม ส่วนนี้พรีเมียมสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ครับผม Premium Heart บริการจากหัวใจของทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ครับผม และสิทธิพิเศษที่พลาดไม่ได้ครับคุณลูกค้า ในวันรับรถนะครับ มีอะไรบ้างเนาะหนึ่งฟรีค่าค่าโอนมูลค่า ห้าพัน บาท สอง ฟรีภาษีพรบถ้าน้อยกว่า เก้าสิบ วัน ทางไมค์กู๊ดคาร์ต่อให้เลยครับผม สาม ฟรีดูแลหลังการขายระบบเครื่องยนต์เกียร์นานถึง หก เดือนหรือ หนึ่ง กิโล สี่ ฟรีโปรไอจัสวันมือสองกับไม้ได้บอ เก๋งคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ส่วนลดครับผม ครับ เดี๋ยวต่อไปท่านผู้ชมคนไหนนะครับ อยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของน้อยคันนี้ เดี๋ยวไปติดตามชมในช่วงที่สองนะครับ ไป ครับท่านผู้ชมก็กลับมาอยู่ในช่วงที่สองของรายการจะเอาไหมล่ะ มาพบกับเจ้าของรถคันนี้กับน้องคันสวยๆกันแล้วนะครับ ไปพบกันเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าเจ้าของน้องรถคันนี้ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อเอครับ
พี่เอนะครับ
ครับ
ได้เป็นรถเจ้าของรถคันนี้แล้วพี่เนาะ
ครับผม
ไม่ทราบว่าพี่เออยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อ๋อไซไซงามกำแพงเพชรนะครับ ไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน ก็สามารถออกรถที่ไมค์กู๊ดคาร์ได้นะครับ พี่เอทำอาชีพอะไรครับพี่
ขับรถบรรทุกครับ
ครับผมขับรถบรรทุกนะครับ เอกสารยุ่งยากไหมครับพี่
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลยรูปผลอนุมัติกี่วันพี่ เอกสารครบ
สามสี่วันครับ
โอเค ประมาณสามวันนะครับสามวันเนาะได้รับรถละ
ครับผม ครับ
โอเคครับพี่ จะให้พี่เอช่วยรีวิวหน่อยพี่ ทางบริการไมค์กู๊ดคาร์รถทางไมค์กู๊ดคาร์เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็โอเคครับ
โอเคยังไงพี่
ดีครับดีมากเลยครับผม
เออ <laughs> ครับผม เหมือนมันพี่เอไอเนาะ
ครับผม
โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้รถส่งมอบรถสวยให้กับพี่เอนะครับขอให้รถคันนี้ไปอยู่ในครอบครัว
ครับ
แล้วก็นี่ ขอให้ไปโชคมีลาภกับครอบครัวนะครับพี่ ตอนนี้ขอบคุณพี่เอมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมคนท่านผู้ชมคนไหนครับ ถ้ายังไม่อยากพลาดโปรดีๆเหมือนพี่เอนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไมค์กู๊ดคาร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอส่งมอบรถสวยๆให้กับพี่เออยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ก็ขอส่งน้องโอบให้กับพี่เอครับผม สวัสดีครับ